ละครชีวิตรักตอนรักต้องอ้วนตอนที่สิบ จากความเดิมตอนที่แล้ว ใบหม่อนกับเตวิทไปกางเต็นท์ในป่าด้วยกันสนุกและมีความสุขกันมากทั้งคู่เริ่มเปิดใจให้กันแต่เมื่อกลับมาที่บ้านของคุณยายถมทองก็เจอกับเรวัต และสาวิกาที่ขอพักบ้านคุณยายด้วย สาวิกาเอาอกเอาใจคุณยายทุกอย่างเพื่อที่ว่าตัวเองอาจจะได้เลื่อนขั้นเป็นสะใภ้คนโปรด กินได้ไหมล่ะ อาหารบ้านนอกบ้านนอกน่ะ กินได้หมดเลยค่ะคุณยายขาให้สาช่วยนะคะใบหม่อนทำอะไรได้สาทำได้หมดเลยค่ะ จริงเหรอ จริงสิคะคุณยาย แต่ใบหม่อนทำได้ทุกอย่างเลยนะตั้งแต่ตื่นตีสี่มาทำกับข้าวขัดห้องน้ำถูพื้นรีดผ้าซักเสื้อผ้าให้เตวิทน่ะ อาหารอะไรก็กินได้หมดไม่มีติว่าเป็นอาหารบ้านนอกเลยนะ หนูก็กินได้หมดค่ะคุณยายหนูก็ไม่ติอะไรเหมือนกัน ได้ถ้างั้นก็ไปกินข้าวกันเถอะ เมื่อนั่งกันอยู่บนโต๊ะอาหารคุณยายถมทองก็เชื้อเชิญให้ทุกคนกิน สาวิกาต้องการเอาใจจึงกินทุกอย่างจนคุณยายชม เก่งนี่กินแย้ได้ด้วย อะไรนะคะคุณยาย แย้เหรอคะ ใช่ ผัดเผ็ดแย้แล้วนี่ก็กุดจีคั่ว กุจีที่ออกมาจากขี้ควายนั่นเหรอคะคุณยาย ใช่แล้วจะสาอร่อยมากเลยนะฉันกินแล้วยังติดใจตัวไหนที่ออกมาจากขี้ควายกองใหญ่ๆก็ยิ่งอร่อย เค็มๆมันๆนะสา อี เฮ้ยแหละใครจะไปกินลอง สาวิกากรีดร้องแล้ววิ่งไปอาเจียนในห้องน้ำหญิงสาวแค้นใจมาก คำรามกับกระจกคนเดียว ฝากเอาไว้ก่อนเถอะนางแก่ฉันจะเอาหลานแกมาเป็นของฉันให้ได้เลยคอยดูแกแกล้งฉันอย่าคิดว่าฉันไม่รู้ เห็นทีว่าคงต้องใช้แผนเด็ดของแม่ละ คราวก่อนมันไม่ได้ผลคราวนี้ไม่พลาดแน่แกเสร็จฉันแน่นางใบหม่อน เฮ้ยเอื้ออีเอื้อเอื้อเอื้อ สาวิกาแค้นใจ หาทางเอาคืนใบหม่อนกับคุณยายถมทอง สาวิกาเอาเรื่องแผนของเธอไปปรึกษากับเรวัตว่าเธอจะจัดการกับเตวิทให้เร็วที่สุด ใจเย็นๆก่อนสิใจร้อนเดี๋ยวแผนก็แตกหรอก ไม่ยงไม่เย็นมันแล้ว คุณก็เห็นว่ายายของเตวิทแกล้งฉัน อีเอากุจีมาให้ฉันกินเอาแย้มาให้ฉันกินฉันไม่ทนละพรุ่งนี้ยายถมทองจะจัดงานเลี้ยงส่งเตวิทกับนางใบหม่อน เราต้องรีบจัดการ ทำยังไงอะ ยานอนหลับ ก็ไม่เพราะยานอนหลับเหรอที่ทำให้ใบหม่อนกับเตวิทต้องแต่งงานกันอะ คราวนี้มันจะไม่พลาดเหมือนคราวที่แล้วเพราะฉันไม่ได้วางยาเตวิทแต่จะวางยานางใบหม่อนแทน อะไรนะ ฉันจะวางยามันจากนั้นคุณก็จัดการนางใบหม่อนได้เลย ฉันจะเอาตัวมันไปส่งในห้องนอนตอนสามทุ่ม แล้วคุณก็แอบแวบไปจากงานเลี้ยงคุณมีแต่ได้กับได้นะเรวัต ตกลง เรวัตยิ้มกิ่มยินดีทำตามแผนของสาวิกาโดยไม่รู้ว่ามีอึ่งสาวใช้ของคุณยายถมทองแอบได้ยิน โหย เหมือนนางร้ายในละครเลยอะ วางแผนจะปล้ำคุณหม่อน ฝันไปเถอะ นางนางร้ายเอ้ย ฉันต้องจัดการเพราะฉันเป็นผู้ช่วยนางเอกฝีมือดี <laughs> การเลี้ยงส่งใบหม่อนกับเตวิทมีขึ้นในวันต่อมา คุณยายถมทองใจป้ำให้ทุกคนดื่มไม่อั้นทุกคนสนุกกันมากสาวิกาเองก็พูดจาดีๆกับใบหม่อนจนใบหม่อนแปลกใจ ใบหม่อน วันนี้เธอสวยเป็นพิเศษเลยนะ นึกยังไงอยู่ดีๆมาชมฉัน แหม ฉันก็ไม่รู้ว่าจะทะเลาะกับเธอไปทำไมถึงฉันกับเตวิทจะรักกันมากแต่เขาก็แต่งงานกับเธอแล้ว ฉันก็ไม่รู้ว่าจะยื้อแย่งเขามาทำไม คิดได้แบบนั้นก็ดี คิดได้สิจ๊ะเอาล่ะเอาล่ะฉันไม่กวนเธอละกินตามสบายเลยนะจ๊ะ ยายนี่ท่าทางผีเข้า เดี๋ยวดีเดี๋ยวร้าย เรวัตสั่งเครื่องดื่มมาสองแก้วและแอบใส่ยานอนหลับถือไปให้ใบหม่อนแต่สาวใช้คนนั้นแอบสับเปลี่ยนแก้วแล้วเอาไปให้สาวิกาแทน คุณสาคะคุณเต้ฝากมาค่ะ บอกว่าอยากให้คุณสาได้กิน จริงเหรอแหมเตเนี่ยไม่กล้าเอามาให้สาเองคงเขินละสิถึงได้ฝากคนอื่นมา บ้าจริงเตเนี่ย สาวิกาหัวเราะรวดแล้วดื่มเครื่องดื่มจนหมด ไม่นานก็รู้สึกง่วงจึงเดินกลับไปงีบที่ห้องแต่เข้าห้องผิด ไปนอนห้องของเรวัต เรวัตเองเมื่ออยู่ในงานเลี้ยงก็มองนาฬิกาอย่างรอคอยให้ถึงเวลาสามทุ่ม พอถึงก็รีบร้อนออกไปเพราะกลัวคนอื่นจะสงสัย พอเขาไปถึงเห็นคนนอนในห้องก็รีบปิดไฟ แล้วตรงเข้าคลุกวงในสาวิกาที่เข้าใจว่าเป็นใบหม่อน หญิงสาวเองก็เข้าใจว่าเรวัตคือเตวิทก็เลยไม่ขัดขืนจนกระทั่งถึงเช้า ทุกคนเตรียมรอกลับบ้านแต่สองคนนั่นก็ไม่ออกมาจากห้องเสียที เอ๊ะ สายป่านนี้แล้วทำไมยังไม่ตื่นกันอีกกว่าจะถึงกรุงเทพก็ดึกกันพอดี สงสัยเมื่อคืนคงดื่มหนักมากไปหน่อยมั้งคะคุณยายคงเมาค้างกัน ใบหม่อนคาดเดาแต่ยายถมทองกลัวว่าหลานจะกลับดึก จึงชวนทุกคนเดินไปดูแต่ไม่ทันไปถึงก็ได้ยินเสียงกรี๊ดของสาวิกา ไอ้เรวัตไอ้คนฉวยโอกาสแกปล้ำฉัน ผมเปล่านะผมก็มาตามนัดสามทุ่มใครจะไปรู้ว่าคุณจะมาอยู่ที่นี่แทนใบหม่อน บ้าจริงๆเลยแล้วฉันมาอยู่ที่นี่ได้ยังไงเนี่ย ฉันจำได้ว่ากินเหล้าที่เตฝากมาให้แล้วก็หลับไป โอ๊ยขี้เกียจคิดปวดหัว จำไว้นะห้ามบอกใครว่ามีอะไรเกิดขึ้น ผมไม่บอกอยู่แล้วผมก็ไม่อยากซวยเอ๊ะคุณนี่มีอะไรกับฉันเรียกซวยงั้นเหรอ สาวิกาพูดไม่ทันจบก็มีเสียงเคาะประตูเธอจึงรีบใส่เสื้อผ้าแล้วบอกทุกคนว่ากำลังช่วยเรวัตเก็บของ หนูช่วยเรวัตเก็บของนะคะตาคนนี้ชักช้าไม่เสร็จสักที แล้วกรี๊ดอะไรล่ะเมื่อกี้เนี้ยน่ะ อ๋อสาเห็นตุ๊กแกค่ะคุณยายไม่มีอะไรค่ะ สาวิกาแก้ตัวทุกคนจึงล่าถอยออกไป เธอถอนหายใจโล่งอกแล้วรีบร้อนชวนเรวัตออกไป ขากลับสาวิกาพยายามไล่ใบหม่อนไม่ให้ขึ้นรถเตวิท ใบหม่อนรำคาญจึงบอกว่าจะไปกับเรวัตแทน ไปด้วยกันสิ ไปกันสามคนก็ได้นี่นา ไม่ล่ะปวดหัววุ่นวาย แหม อยากไปกับเรวัตก็ไม่บอกดีๆนะใบหม่อนทำมาเป็นรำคาญฉัน ไปเถอะค่ะเต อย่าไปสนเลยเขาคงอยากไปกับแฟนเขาน่ะ เชิญครับคุณหม่อนกลับกับผมดีกว่า ผมอยากมีเพื่อนคุย กลัวง่วงระหว่างทางแล้วมันจะอันตราย เรวัตบอกแล้วชวนใบหม่อนกลับด้วยกัน เตวิทจึงสั่ง ถึงแล้วก็รีบกลับบ้านด้วยนะ อือ ใบหม่อนบอกเพียงสั้นๆ แล้วขึ้นรถกับเรวัต เมื่อถึงแล้วยังไม่ทันที่เรวัตจะไปส่งบ้าน แมวก็โทรเข้ามาบอกว่าปวดท้องมาก ว่ายังไงจ๊ะแมว ใบหม่อน ฉันปวดท้องมากเลย ช่วยหน่อย ใบหม่อน แมว เป็นอะไรอะ่ะ ปวดท้องมากเลยเหรอ ใช่ ไม่มีใครอยู่เลย ฉันโทรไปหาเต โทรไปที่บ้านเต โทรไปหาทุกคน ไม่มีใครรับสายฉันเลย ได้ได้ เดี๋ยวหม่อนจะรีบไปเดี๋ยวนี้ ใจเย็นๆ เธอจึงรีบไปหาแมว พาแมวไปโรงพยาบาล และแมวก็ผ่าตัดไส้ติ่ง จึงต้องอยู่เฝ้าทั้งคืน แต่เตวิท ที่เห็นว่าใบหม่อนไม่กลับบ้านจนถึงเช้าก็โกรธมาก ไปกับชู้แล้วไม่ยอมกลับบ้านใช่ไหมใบหม่อน ดี กลับมา เธอจะได้เป็นเมียฉันจริงๆสักที จบกันไปแล้วนะคะสำหรับตอนนี้ค่ะ มาดูกันนะคะว่าตอนหน้าเตวิทจะปล้ำใบหม่อนจริงๆหรือเปล่าค่ะ และถ้าเกิดเป็นอย่างนั้นใบหม่อนจะทำยังไงจะเอาตัวรอดได้ไหมนะคะ กดติดตามให้พี่ตั๊กด้วยนะคะ แล้วจะรีบทำตอนที่สิบเอ็ดมาค่ะ ใกล้จะอวสานแล้วล่ะ ใจเย็นๆนะคะ